ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชมนะครับไปดูจอมปลวกแม่หม้ายนะครับ จอมปลวกแม่หม้ายตัวเลขนะครับคลิป ที่สองนะครับคุณผู้ชม เห็นตัวเลขชัดๆนะครับไปดูด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ ตามไปดูเลยครับผม
ขอโชคขอลาภนำ สิเบิ่งเห็นชัดๆเบิ่ง
เจ็ด
หืม
เป็นเลขเจ็ดบ่
ใส่ตัวใด
ทีแรกขีดเป็นเลขหนึ่งมากกับเป็นเลขเจ็ดมากเป็นเลขหกคือกัน เนาะยายเนาะ อืม ยายเห็นคือผมบ่
เอาเห็นแต่เลขหก
เออ
ตัวตัวใดใหญ่สี่มั้ง
เลขหก
ตัวนั้นเลขหนึ่งตัวนั้นเลขหก
เลขหก เห็นหมดเลยหมดเลย
หกแล้วก็มีเจ็ดทั้งเทิงอ่ะ
แมน มันจะเป็นหนึ่ง
ที่เราเห็นเลย
หนึ่ง นี่แล้วขีดเออนั่นคือหนึ่ง
เออ
หนึ่งเท่ละตัวนั้น
อ่าหนึ่ง
อืม
หนึ่งมากก็จะมาหก
เอ
อืมนั่น
อ่า
อหนึ่งหก
เออนั่น
หนึ่งหกเออแล้วก็
หนึ่งหกหนึ่งหกเอา
เห็นไหม
นั่นล่ะ
อ่าเห็นแต่กันกับผม
แมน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 
อืม
เห็นนี่แหละ
หก
เขาก็เห็นตัวนี้
หกนั่น หกกระชับหนึ่งกระชับ
อ่า
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเลขหกครับผมนี่เลขหก
แต่เป็นข้างบนเนี่ยเป็น
แต่ว่าตัวนี้
นี่เลขหนึ่ง
คือเลขเจ็ดนั่นได้นั่น
มันสิเป็นศูนย์เด้อ
เออตัวนั้นน่ะ
เออนั่น
อ่าตอนนั้นอยากจะเป็นศูนย์
อ้าว
ศูนย์หก
อืม
มันเปิดให้แล้วบัดที่นี่หนึ่งหกศูนย์
ครับ หนึ่งศูนย์หก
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 ศูนย์หก
อ้าวท่านผู้ชม
อ่า ครับ
ก็สิแม่นอีหลีล่ะ
อ่าหนึ่ง
อืม มันลงมานี่เนาะ
แมนตัวนี้เป็นหกหกนี่ชัดแท้
อืม
โอเค
เออ
แม่นอีหลีล่ะ
ครับ แต่ว่ากันเรียกเบิ่งกันนึงก็ ไข่ก็เลขเจ็ดเนาะกัน
หนึ่งเจ็ดหกเขาแนมเอาได้
คันคันคันลากลากตรงลงมาเลย
ไปค่ะ
อืม
นะคันคันว่าต้อง
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งเจ็ด
วักนะยาย
คันคันลากตรงลง
หกบ่
ลากแมน
มานี่มันจะเป็นเลขเจ็ด
อืม
อ่าลากตรงลงมา
ถ้าคันเอามานี่มันจะเป็นเลขหก
แมน
แมนนั่นแหละครับผม
เป็นหนึ่งเจ็ดหกเดี๋ยวเห็นเลย
หนึ่งเจ็ดหก
อ่า หนึ่งเจ็ดหก เออ
นี่เด้นี่
อืม
น้ำกล่อง
อ่าศูนย์เห็นชัดเลยเป็น
อืม
แต่ว่าโอ้ตัวนี้มันสีงามกว่า
เลขห้าก็เลขศูนย์
อืม
ตัวนั้นสิชัดกว่าสิขึ้นมันจะขึ้นกว่านะเป็นร่องไปเลยนะ
สีชัดกว่าเลยตัวนี้ ตัวนี้
ปากกามาเขียนเลยบัดนี้
อ่าหนึ่ง
นี่ มันนี่มันจะเป็น
เอาพี่พ่อมจุดอันนี้นี่ถูกท่านได้จุด
มันมาที่นี่
ท่านได้จุดถูก
เอา
หนึ่ง
หก
หกเอา
เจ็ดหกชัดแน่
เอา
พี่น้องเฮาครับผม
ถ้าหลายๆให้มันชัดๆเลยแป้งบ่ต้องย่านเมิดเออน่ะ
รูปแป้งขึ้นชัดเลยติแม่
หนึ่งเจ็ดหก
อืม
อันใหญ่ๆเราทาแป้ง
แม่เราเห็นแล้ว
อืม
เราอยากทาแป้งให้มันหอม
พ่อเหรอแม่
เราอยากเราอยากทาแป้งติ
อืมเราอยากทาแป้งแล้วบ่ได้ทา
อยากทาแป้ง
โอ้หนึ่ง
แป้งให้เรา
อย่าให้หายเด้อ
เจ็ดหก อย่าหายเด้
อืมใจหายเด้
อ
ไปนอนจักตื่นสิมาเบิ่งใหม่
อ
ครับแม่จะมามึงมาอีก
มาเบิ่งใหม่อีกอยู
หนึ่ง่เจ็ด
โอ้ยแม่นอีหลีอันนี้
หกอ้าว ได้แล้วเด้อเพิ่นเปิดให้แล้วครับเพิ่นเปิดให้แล้ว
มื้ออื่นเช้าสิพาสิมาเบิ่งอีก
เปิดเร็วเปิดเร็ว
หนึ่งเจ็ดหก
เด้อเจ้าแม่
อ่าหนึ่งเจ็ดหกแล้ว
โอ
เอ้ย
ครับเด้อหนึ่งเจ็ดหกแล้วครับ
้ย งามคักงามคัก
อ่า
หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหก
อืม
เพิ่นเห็นแล้วครับหนึ่งเจ็ดหกครับผม
อืม
หนึ่งเจ็ดหกเด้อยืนยันนะครับ
อ่าหนึ่งเจ็ดหกแล้วครับหนึ่งเจ็ดหก
โอ้สาธุแม่นอีหลีล่ะนี่นี่เลขหก
อืม
อืม
อ่า
แม่น
นี่เลขหก
เลขหกอ่ะนี่เลขเจ็ด
เออเป็นจังบุญเด้อแม่
นะครับนั่นเลขเจ็ด
อืม
เอ้ย
ข้างหน้าเลขหนึ่งแห่งชัดแห้งบ่เนี่ย
เลขหนึ่ง
อยู่จอมปลวกเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดหกเนาะ
อ่ะปากกามาเลยพี่
ครับผม
กับหนึ่งเจ็ดหกเด้อนะครับพี่น้อง
อืมแต่แต่เพิ่นแต่เพิ่นพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นเห็นเป็นตัวใดบ่ฮู้นำเพิ่
เอา
ถ้าตำรวจไปเห็นตัวใด
น อืม
ครับ
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกนะครับเห็นในจอม
จับจับลงที่
จับ
ล็อกไว้
ปลวกเพิ่นเห็น
อีหยังล่ะ
จับล็อกไว้
นะครับ
โอ้ตีโอ้ให้พี่จับนะ
นะครับแม่เราแม่เราเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดหกนะครับเอา
โอ้
นะครับ
เจ็ดหกเด้อหนึ่งเจ็ดหกเด้อ
หนึ่ง เจ็ด หกเข้ากับ
แห่งท่าแห่งชัด
อืม
หนึ่งเจ็ด เอาเจ็ด
หนึ่ง
หก
อืม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
อืมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหก
หน่อยหน่อยน้องนก
อืม
เมื่อไรตัวนี้
บ่หลายบ่หลาย
เลขสองตัวเด้นั่นห้าศูนย์น่ะที่เห็น
อืม
หก
นั่น
อืมหาศูนย์เลขสองตัวเห็นน้ำหาศูนย์
หนึ่งหนึ่งหก ห้าศูนย์
อืม
อืม
เลย
หาศูนย์
ห้าศูนย์
อ่าเอา
อ่า
เดี๋ยวมารอเลขถูกว่าจะตรงกันบ่
เป็นตัวที่ตัวใดนะบัดนี้ โอเคเอ้ยคือ
ถูก
รอแล้วครับรอเลขถูกอีกทีนึงนะครับ
หนึ่งเจ็ดหก
ถ้าเบิ่งย่ายถ้า
เก้า
อ่า
อีกเบิ่ง
อืม
คันบ่สิบห้ากับสิบเก้าข่อยเห็นคักข่อยข่อยข่อยว่าข่อยสิเว้าอยู่
เอ้ยแม่นเดี๋ยวนี้
อืม
สิบห้า
ข่อยเป็นสิบห้ากับสิบเก้า
ศูนย์
ข่อยเป็นสิบห้ากับสิบเก้านั่นสิบเก้า
นี่
สิบห้าอีหลีนั่น
นั่นน่ะ
ตัวนี้น้อยทั้งทึ่ง
อืม
อืมหนึ่งหาหนึ่งหา
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า
หนึ่งหาเข้ามาครับผม
อ่าอีหลีล่ะ
ข่อยข่อยเห็นแต่โดนแล้วข่อยก็ว่าที่เว้าอยู่ข่อยยื้อข่อยที่หันน่ะเล่นไทยมันอยู่นั่น
นี่ อันนี้ตัวเลขหนึ่งอันนี้เป็นเลขห้า
อืม เออก็บ่เลขห้ากับเลขเก้านั่นตัวนั้น
เออ
อ่าความบน บนจะเป็นเลขสิบหาครับ
รอเหล็กถูก เอาแคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับพี่น้องเอฟ
เลขสิบหานะครับ
ซี นะครับผม
อันนี้เลือกเห็นด้วยจอมปลวกเนาะ
ครับเด็กจอมปลวกแม่แม่เห็นหนึ่งเจ็ดหกนะครับสามตัวนะครับแล้วเขาก็มาแยกให้นะครับขออนุญาตจับให้ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งหกแล้วก็หาศูนย์หนึ่งห้านะครับผมนะครับ ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับแคปแคปแคปเด้อครับเอฟ
เนาะแม่นแล้วล่ะนี่
ซี เดี๋ยวรอเลขถูกนะครับ
หกแล้วมันคากโพดดอกตัวนั้น
ระวังสั่น
เออ
อันนี้คือเป็น
อันหกแล้วมันคากโพดดอกมันคนเขียนนั่นน่ะนะ
อันนี้ก็เลขเจ็ด
เป็นคัดแยกให้แล้วครับผม
เออเลขเจ็ดก็ชัดโพดดอกนั้น
เลขหนึ่งกับแม่นเนาะ
อืม
คัดแยกให้แล้วครับ
ตัวสิบหาทั้งเทิงน่ะก็บ่คอยดอกนั่น
พอดีเป็นเห็นเป็นสิบหาน้ำครับ
ชัดแห้งชัดมัน
อืมแห่งชัดก็เดี๋ยวจะโดนแล้วก็ว่าก็สิเว้าก็สิบอกน่ะเล่นไทย
กับศูนย์หาน้ำ
ไว้ตัวตัวตึงตัวเทิงเทิงนั่น
ชัดชัดเจนเลย โอ้งาม
เอฟ ซี เห็นเป็นกลางจะได้กับมึงเอาเด้อนะครับเพิ่นเปิดให้แล้ว
เบิ่งเอาเด้ อเบิ่งเอาเด้
เพิ่น
ครับผม
อบัดนี้
เพิ่นเพิ่นอยู่ในช่องเพิ่นก็เห็นหนึ่งเจ็ดหกคือกัน นะครับโอ้เอฟ
เพิ่นเห็นบ่
ซี เอฟ ซี เพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดหกคือกัน
เออถ่ายเอาเด้อถ่ายเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาก็ว่าแม่นตัวนี้ละเราให้ตัวนี้ละ จริงลูก
นี่เราเพิ่นเปิดให้แล้ว
อะไรล่ะเอา
รอเลขถูก
เราเรียกดูของกันเด้อ
มันถูกสิใหม่แต่ละนั้น
เดี๋ยวรอเลขธูปอีกนะครับ ว่าจะตรงกับเลขอยู่ที่จอมปลวก กันบ่นะครับเนาะ
เลขถูก
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันพี่น้องทั้งไทยบ้านว่าจะไดตรงไปสีขาวหนึ่งห้าหนึ่งนั่นเห็นหนึ่งหา
ยังไง
นั่น
หนึ่งก็เจ็ด
อืมนั่นล่ะ
เออ
เห็นบ่เนี่ย เห็นหนึ่งหาหนึ่งคนว่าทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง เฟซบุ๊ก
เป็น
โอ้
หนึ่งหาแปด
หนึ่งหก อืม
เอฟ ซี นะครับขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เด้อหนึ่งสามหกครับผมโอ้เห็นหลายคนหนึ่งเจ็ดชัดมากคนว่า
อืม แต่ถ้าตา
หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสองแปดนะครับหนึ่งหกแปด
ตาพี่น้อง แต่ว่าชัดอีหลีเลย
เก้าหก มีตัวหนึ่งเข้ามานะครับเก้าหก
แล้วแต่
แต่แม่เพิ่นเห็นนะครับผมนะครับหนึ่งเจ็ดหก
โอ้เลขหก
แล้วก็ตีลังกาได้
งามงามงาม
หกกับเก้ากับตัวเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
แต่เห็นอยู่หม้องใดหกเก่านะเลย
นี่เลย
เห็นอยู่หม้องใดหกเก่า
โอเค มันเลขเจ็ดเลยนี่
อืม
นี่เลขหกนี่ แต่ว่าตัวนี้ที่หาแน่นอนแล้วนะ
เออสิบห้าตัวถึง
หนึ่งห้าแน่นอน
หนึ่งหาอยู่อยู่
อยู่เทิง
อยู่ปลาย
อยู่เถิง
เทิงนี่นี่หนึ่งหา
อืม
ท้ายแน่นี่ตัวนี้เป็นบ่อหนึ่งหานี่
ครับ ให้มอนี่ชัดเลยหนึ่งหา เนาะเจ
ชัดบ่
อืม
ชัดบ่
หนึ่งหาหนึ่งเก้าเนี่ยก็เป็นไปได้นี่หกนี่แท้ๆนี่หกนี่หนึ่งนี่เจ็ด
หนึ่งเจ็ดหก
นี่บ่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดหก
นี่ก็มีจัดเลย เนาะ
ซูมมึงใกล้ๆ
มันหลังจัดนั่นเลย
ไม่ยังเกาะ นั่นสิบห้าแต่มันชัดแง่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเก้าก็ได้
มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะเห็นไหมมัน
อืม
มันเป็นสิบ
ขึ้นมาเรื่อย
มันเป็นสิบเก้าก็ได้
อืมสิบเก้าก็ได้สิบห้าก็ได้
อืมเพราะว่าเพราะว่ามันบ่งอปลายมันบ่งอแห้ง
เปิดชัดเลย
บายบ่งอแห้งมั้ง
นะ อืมทางไต่มันบ่
โอ้ครับ
ซูมใกล้ๆมึงเออเจ้า
งอแห้ง
ไปช่วงใกล้ๆมึง
สู้มือไก่ติ
เออสิบเก้าก็ได้
เออ
นี่วะ
ใกล้ๆเลย
นี่นะ
ซูมบ่ไอเออถ่ายไปไกลเลยเนี่ย
ไปใกล้ๆ
มองทั้งหัวนั่นเบิ่งตัวเนาะทั้งหัวนั่น
เราถ่ายไปไกลเลย
เอากล้องไปใกล้ๆมัน
เออกล้องใกล้ๆเลย
เอามันเบิ่งก็ได้เอาถูกมา
เอายก
เดี๋ยวถูกมาเบิ่ง
นี่สิบห้านะครับสิบห้าครับผมของผมเป็นสิบห้าด้วย
เดี๋ยวถูกมาเบิ่ง
ก็ยังว่าสิบหาคักโพดก็ยังคันสิบหา
ครับเด้อเพิ่นเห็นเป็นสิบห้าครับ
นี่
ได้สิบเก้าก็ได้นั่น
อ่า
นี่หนึ่งเนาะ
หนึ่งครับ
ข้างล่างครับ
นี่เจ็ด
ครับ
นี่หก
โอ้จะได้ชัดเถอะ
อืม
อันนี้หนึ่งหา
ข้างล่างครับ
หนึ่งหาข้าง
หนึ่งหาข้างบน
หนึ่งหา ครับ
หนึ่งหาอยู่
ข้างล่างหนึ่งเจ็ดหกครับ
อืม
อันนี้คือข้างบนนะครับเด้อนี่
นี่ นี่หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่ง
อ่าข้างบนในสิบห้าครับ
ครับหนึ่งเจ็ดหก
สิบเก้าก็ได้เพราะว่ามันบ่งอแห้งทั้งไต
ทั้งเทิงนี่ก็เป็นหนึ่งหานะครับเด้อนะครับพี่น้อง
ครับบอสสิบห้ากับสิบเก้าแล้วผมในสายตาผม
เออมันมีสองโตเฮ็ดให้
เออ
อืม
นี่
ให้เป็นเลขหากับเล่นเลขเก้าก็เป็น
แต่มาสิบห้ากับสิบเก้า อืม
สิบห้าสิบเก้า ก็ว่าสิบเก้าหาก็แม่น
สิบเก้านี่สิหลายกว่าเพราะเพราะว่ามันตั้งแต่มันบ่งอแม่ตั้งแต่มันตรง
ที่เป็นเก่าเลขนี่ติเก่ามังสิ
เออ
ครับนั่นแหละ
ติเก่ามังสิติ
เออ
อืม
อ๋อที่เป็นเก่ามังสิ
มันจะเป็นเก้าเก้าเลขไทยน่ะเลขอาราบิกน่ะ
นี่
อืม
อู้จะได้งามแพงแต่ละ คนชิงลุกพี่น้อง้
โอ
คนน่ะเมืองในโทรศัพท์แห้งชัดจังแปลง
เอ้ ย
ยังชัดแห้งเด้อ
ซ้ำอันนี้เลยไหม ถ้าแป้งขึ้นขึ้นแห้งขนาดเลยเอาพี่น้องเฮา
เราอยากทาแป้งมาใดเราอยากทา
นี่ครับหนึ่ง
อย่าทา
แป้ง
เจ็ดหกครับผม
แป้งกันยังว่า
เออ
หนึ่งเจ็ดหกนะครับเด้อ
เอา ขันมิโศกเด้อครับวันนี้นะครับผมเห็นหลังคาให้อยู่ครับเห็นหลังคาเด้อบัดนี้เพิ่นจะได้หลังคา
นี่คือหนึ่งเจ็ดหกครับ หนึ่งเจ็ดหก
ในหลังคาเด้อหนึ่งโมง
ครับจะได้หลังคามุ้ง
ยันยันฝนเปียก
ยานฝนเปียกครับผม
เจ้าแม่อันนี้ที่จะเอามาไว้ที่นี่
อ่า
ข้างบนนี่ก็จะเป็น
ศูนย์จุดหนึ่งติ ลังคานี่ละนั่นแหละก็ว่าเลขหกคักๆแล้วเนาะ
แต่ว่าเลขหกนี่
โอ้
งามโอ้
นี่หนึ่งนี่เจ็ดนี่หกนี่
หกกับหกคักๆเอาผลเนาะ
โอ้
อืม
เลขหกเลขหกเลขเจ็ด
อืม
หกเจ็ดอีหลี หกเจ็ดหนึ่งเฮ้อนี่เปิดให้ขึ้นบัดนี้มือเจ้าเขาเบิ่งได้นาย
เห็นบ่เห็น
มันเจ้าก็เห็นคือเก่า
นายเห็นคือเก่า
นี่เก่า
น่ะเล่นมาทายยามมื้อเช้านั่นล่ะ
เพิ่นบ่อันนี้ดอก เออ
แม่นบ่
เพิ่นบ่ลบดอกเพิ่นสิอยู่จังซี่ล่ะเพิ่นสิอยู่จังซี่ล่ะเพิ่นเขียนไว้อยู่หน้าบ้านเพิ่นจังซี่ล่ะ
อืมทายยามแลงติ เออนั่นล่ะลุงวัดมาหน้าก็ยังว่าเห็นคือเขาเขียนไว้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่า
เออ
มันจะได้ไงเถอะ
คือคนเขียนไว้เพิ่นว่าเพิ่น
ฮะ
มันจะได้ไงเถอะ
บ่เสียเพิ่นว่า
อ่า
นั่งบัง
เขียนก็เขียนแต่งามคักผลเนาะ
เลขสามบ่
อืม
กำลังว่าคนเขียนอยู่ดีก็ได้
ศูนย์ศูนย์
อันนั้น
ศูนย์น้อยเนาะ
ยามมื้อเช้ามาเบิ่งเอาเด้อเพิ่นบ่ลบดอกบ่ลบง่ายๆเลย
เดี๋ยวมาล้ออีกทีนึงนะครับ
อ่าเจ็ดก็ได้
เป็นเลขหกก็เลขเจ็ด
ที่เป็นเลขหกมานี่ก็ได้นี่อ่า
อืม
อ่า
แต่ว่าเลขหนึ่งนี่อยู่แต่เพิ่นต่างหากอันนี้เลขหนึ่งนี่
อืม
เพิ่นอยู่แต่เพิ่นดอกอันนี้
เพิ่นอยู่แต่เพิ่นต่างหาก
อ่า
เลขหนึ่ง
อู้งามอีหลีตัวละ
ตัว เอฟ ซี ตัวนี้ก็ดี
นี่ยิ้มเลย
ดูอีหลีเอฟ ซี ตัวนี้นั่งบ่อยู่เป็นหมอจังเที่ย
นี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็โตโตมาสิเป็นเก่า
อ่ะไปเมืองถูกเด้อพี่น้องเฮา
คิดว่าเป็นเก่าแล้วนี่ เก่ามาแล้ว
อ๋ออากาศเปิดมาเลยติ
คนกับจ้า
ศูนย์
ฮะ
อาจารย์มาจับเสาไหมมาจับหลักให้ไปนะครับจะแปะอันนี้
เอาเอาเอาจับให้คุณนายเอา
ทางเฟซบุ๊กเด้อนี่พี่น้องเฟซบุ๊กอยู่นี่เก้าสิบกว่าท่านในนั่งอยู่น้ำที่ตอนนี้
เจ
เขาเบิ่งติ
เอามึง
กระเบิงมาคือเขาให้
นะครับพี่น้อง
เออนั่นล่ะ
จับถือได้ถือได้เสียถือ
อันนี้จอมปลวกนะครับเด้อ
เอฟ ซี นี่
จอมปลวกครับผมเพิ่น
ทุกท่านเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันนะเด้อนะครับผมที่จอมปลวกแม่หม้ายนะครับ
ครับผมเพิ่น
ครับวันนี้คืนวันพระใหญ่นะครับมาขอโชคกัน
สามงวดแล้วแม่นบ่แม่
ตรงหัวจุก
สามงวดแล้วสามงวดแล้ว
นี่งวดสี่นะครับ
งวดที่สี่
สี่ครับผมนี่งวด
เขามาตลอด
เออเขาตลอด
เขาตลอด
อันงวดที่สี่ได้นี่
อืม
ใช่
ก่อนไปเอาถูกอยู่เฮียน
อีหยังเป็นหยังนั่ง
ขณะเบิ่งโทรศัพท์เขามา
เบิ่งมาเบิ่งคนกับสร้างอยู่
เนี่ย
วางกัน
ตรงหัวจุกกุมารสี่หนึ่งหนึ่งหกไหนเนาะนี่กุมารพี่น้ำโชคนี่บ่
น้ำผุด
นี่บ่นี่
โอ้น่ะ
หนึ่งสามหากุศยา
เบิ่งเอาเด้อเบิ่ง
เอาแล้วแต่ดวงเนาะแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนา
เออเอา
แล้วแต่ใครที่มองเห็นเป็นตัวใดกันนะครับ
เออเอา
อันนี้
ซองให้ทุกท่านได้มองเอา
ทูบงวดที่แล้วบ่นี่แม่
อันนี้ทูบงวดที่แล้วไม่ไปเก็บดอกนี่วังนึงนี่
แต่ที่เรา
นี่มันมันบ่ใหม่อยู่สองดอก มันก็เป็นสองเกตมันก็ออกที่แรกบัดนี้มันก็มาออกหมองนี้ละ มันหาแปดหนึ่ง
งวดที่แล้วเพิ่นจุดเก้าดอก
จุดเก้าดอกใหม่ไปเจ็ดดอก
ใหม่ไปเจ็ดดอกครับบ่ใหม่สองดอกครับผม
บ่ใหม่สองดอก
อ่าเพิ่นก็ได้ไปสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับเด้อง
วดก่อนนี่ครับพี่น้อง
งวดก่อน
งวดก่อนเด้อนี่ครับผม
งวดวังหนึงนี่ละ
ครับผม
งวดก่อนนะครับผมเพิ่นมาถ่ายได้นะครับ ผมมาถ่ายเห็นนะครับในหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับของงวดก่อนชัดบนโอ้โหชัด
งวดงวดเด็กมันคือชัดเด้อ
เบิ่งเด็กทูบก่อน
พี่ท่านผู้ชมครับผมนี่งวดก่อนนะครับเด้อที่ที่ที่ถ่ายไว้นะครับ
พี่น้องไผหัวสัก
ท่านผู้ชมนะครับผมนะครับของงวดก่อนนะครับ
โอ้เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เลขศูนย์
ศูนย์
เก้าเจ็ด
เจ็ด อืม
เลขทูบเลขทูบไปไทย
อืม
เลขทูบมาศูนย์เก้าเจ็ดครับผมเลขทูบครับ
โอ้ยมันเก้าเกตอีกตัวนี้ที่
เก้า
เนี่ยเก้าเจ็ด
มันบ่ครับ
หกกับ
เห็นเห็น
เก้ามันเป็นละกา
เจะเห็นในจอมปลวกบ่
ว่าเห็นเลขหกก็ได้เลขเก้าก็ได้
อื
เก้าเจ็ดครับแต่แม่เราเห็นหนึ่งเจ็ดเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ม เลขทูบ
ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
เลขทูบแล้ว
นะครับเลขทูบศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ
เจ็ดครับผม
แต่เห็นอันประกาศเสร็จแล้วเมื่อกี้
เลขทูบนะครับ
เก้าหกนี่ยอดไป
การจะเห็นว่า
หกบ่ถิ่ม
พุ่นพุ่นพุ่น
ปุ่นกิ่ง
เป็นเก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
เลขทูบศูนย์เก้าเจ็ด
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขจอมปลวกเข้าบัดนี้
เบิ่งเอาเด้อ
คือเอียงจัง
มื้ออื่นเช้าแล้วก็บ่ลบดอกมื้ออื่นเช้าจะโทรศัพท์มาถ่ายมือว่าที่เอา
มาเบิ่งมาเบิ่งแต่เช้าเด้อนาย
ถ่ายส่งไปให้ลูกเบิ่ง
มาเบิ่งงามเช้านี่มันสิขึ้นอยู่คือเก่าล่ะ
อยู่คือเก่า
ครับนี่คือเลข
ข่อยมาว่ากังเว้นบ่มีอีหยังเด้อล่ะข่อยมาว่ากังเว้น
บ่มีหยังดอก
ข่อยก็มานั่งซองเลาะซองข่อยมาเลาะเบิ่งเขาแล้วข่อยก็มาซอง
เพิ่นสิอยู่เป็นอาทิตย์เพิ่นสิเขียนใส่หน้าเฮียนเพิ่นไว้จังซี่ล่ะ
เออข่อยมาเห็นแต่ห้อยดอกไม้เขาอันผู้ใดดอกเพิ่น
เขาถือเขาก็มาเอามาเซ็น
บ่มาดอยมื้อเช้า
ที่
นั่นอยู่ใต้จานนั่นก็มาเบิ่งก็เออ
บ่แม่นเขามาเซ็น
บ่แม่นเขามาเอาล่ะบ่ข่อยว่า
เป็นเก้าเจ็ด
มันมีแต่ดอกไม้ซื่อๆบ่มีหมากบ่มีผู้ดอก
ถูกเพิ่นได้ศูนย์เก้าเจ็ดเลยเนาะ
ครับ
ข่อยมานั่งเบิ่งข่อยมาเบิ่งอู้ข่อยมายังเบิ่งห้อยคนนั่ง
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดยังอยู่ครับแต่ว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
เขามาเอาข่อยว่า
ครับเป็นตัวเดียวกันครับ
แต่ว่าเห็นดอกไม้สดๆอยู่ข่อยก็เลยย่างไปเลาะเบิ่งเขาข่อยก็กลับมาข่อยก็กลับบ้าน
โอ้จับ
ชัดโพดเจ้าแม่เอ้ยบอกข้าชาจังซี่สิเฮ็ดหลังคาสิมุ่งเฮียนมุ่งหยังให้อยู่ ไม่มื้อนี้ก็สิเก็บออก
สรุปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ ผมสรุป
สิเฮ็ดให้
นะครับผมนะครับ
ดีๆให้แต่มันถือตรง
สรุปนะครับ เจ้าแม่จอมปลวกนะครับผมแม่จอมปลวกนะครับ แม่บัวผันเห็นหนึ่งเจ็ดหกนะครับผมนะครับแล้วเราก็เห็นหลายๆตัวนะครับ เอฟ ซี
สิบห้าสิบเก้า
แต่ตอนนี้เราเห็นเราเห็น
เห็นนะครับแปดศูนย์
นะครับพี่เราเห็นเมื่อกี้นะครับหกแปดศูนย์นะครับหกแปดศูนย์
เป็นบ่ชัดบ่
เอา
ครับ
ครับหกแปดศูนย์เห็นเพิ่มไหมครับ
แล้วลูก เอฟซีเหลือเป็นเห็น
นะครับ
มันเป็นหนึ่งสามศูนย์ตัวนี้
หกแปดศูนย์เอาเอาที่เขาที่คนอยู่นี่เห็นเอาเอาเขียนเพิ่มอีก
มากลางเว้นข่อย
เอาสร้างสร้างเขียนอีกสร้าง
เจ้า
เขียนเพิ่มอีก
บ่เห็น
เออหกแปดศูนย์เขียนเพิ่มอีกเพิ่นไง
มือใส่ข่อยว่า
เอฟ ซีนะครับเด้อมีคนเห็นเพิ่ม
นะครับคนเห็นเพิ่มนะครับเนาะ
ลูกหลานก็เป็น
พี่เจ้าของนาคนบอก
เจ้าแม่มาอยู่นี่ข่อยก็บอก
ครับ
ข่อยว่าเขามาปลูกผัก
งวดแรกเพิ่นก็เห็นห้าหนึ่งแปดนะครับเด้องวดนี้เราเห็นเป็นหกแปดศูนย์
ให้อยู่นี่
หกแปดศูนย์ครับ
แต่กี้ผงอยู่แต่ทั้งพูน
เป็นเห็นเป็นเห็น
อ่าโอเค
เนี่ยมันสิ
นั่นแหละอืมนะครับ
อ่าเห็นไหมครับ
มีตัวเลขเพิ่มนะครับเด้อนะครับพี่น้อง
บ่หลายตัวบ่หลายตัวพี่
บ่หลายครับบ่หลาย
ครับบ่หลายตัวได้นี่เอา
อยู่ที่จอมปลวก
เอาหลักเอาหลักนี่ไปนี่หลักหนึ่งเจ็ดหกแล้วก็หกแปดศูนย์นี่เอาไปเป็นหลักเนาะมาทีเขาก็ไปวิเคราะห์เอาในตัวนี้นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้เลยอย่างหกน่ะชัดพูดก็เลขหนึ่งเด็กหนึ่งเห็นแต่แต่ที่แรก
เห็นไหมครับอยากเห็นเลข
แปดศูนย์
เมื่อข่อยบ่เห็นนะเขาดอกข่อยได้คำนั้นนะ
เลขทูบ
แต่สิบหาตัวก็เห็นก็
ชัดๆโอ้เลขทูบนี่ครับผม เอฟ ซี เด้อนี่ครับเลขทูบเลขทูบซูม
เลขเลขทูบศูนย์เก้าเจ็ด
เดี๋ยวก็ตั้งกล้องกันครับมันไล่ตา
ครับทูบศูนย์เก้าเจ็ดเด้อนะครับพี่น้อง
นะครับอะไรมันไหล
ว่าไม่ยุ่งเลยล่ะเนาะ
โอ้โหบอกบอกซื้อไว้ได้เตะ
บ่เอาเหลือ
อืม
ซื้อกันพ่อซื้อให้เนี่ย
ครับกันเห็นเลย
เออ
โอ้ยเขาไปหาข่อยมื้อนี้หลายพวกเขาอยู่บ้านตะกลางข่อยว่าข่อยบ่จันฮู้เลขดอกข่อยไปพอดีไปเอาเลขอยู่หน้าข่อยข่อยเห็นไปขอเลขอยู่อันใดเลขอยู่หน้าข่อยก่อนข่อยจังสิซื้อเพิ่นว่าเออคันมื้อหลังเขาเลขดีเนาะลอตเตอรี่มันฮู้เฮ็ดได้ซื้อเลขดี